ประเด็นที่หนึ่งเนี่ยคือเรื่องของโครงสร้างราคาเนี่ยเป็นสู่การประกันกำไรให้กับธุรกิจโรงกลั่นตรงนี้หมายความว่าอะไรหมายความว่าจริงๆแล้วราคาน้ำมันไทยที่ออกจากหน้าโรงกลั่นก่อนบวกภาษีเนี่ยมันเป็นราคาซึ่งไม่ได้เป็นราคาตลาดโลกแต่เป็นราคาตลาดโลกบวกพรีเมียมอันเราต้องต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับความหมายก็คือว่าเขาสมมุติให้นะครับทางรัฐเนี่ยมีสูตรสมมุติให้โรงกลั่นไทย ไม่ว่าจะอยู่ที่ระยองอยู่ศรีราชาหรืออยู่ที่บางจากในกรุงเทพก็ตามเนี่ยให้สมมุติใหม่ว่าโรงกลั่นเหล่านี้ไปตั้งอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์ เราเคยได้ยินเรื่องนี้นะครับว่าใช้ราคาอ้างอิงสิงคโปร์จริงๆเนี่ยมันหมายความว่าโรงกลั่นไทยให้ไปอยู่ประเทศสิงคโปร์เลย แล้วสมมุติว่าน้ำมันที่กลั่นเสร็จแล้วเป็นน้ำมันสำเร็จรูปทั้งเบนซินและดีเซลนะถูกขนส่งมาทางเรือ ก็จะมีค่าขนส่งน้ำมันสำเร็จรูปซึ่งตรงนี้ไม่มีอยู่จริงเพราะโรงกลั่นอยู่เมืองไทยนะครับค่าประกันภัยค่าสูญเสียระหว่างขนส่งจากสิงคโปร์มาประเทศไทยรวมถึงค่าลอยเรือด้วยเวลาที่จะเรือจะต้องลอยลอยเรือเพื่อรอขนส่งเข้ามาสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นถูกบวกเข้าไปอยู่ในสูตรนะครับสูตรเหล่านี้เป็นสูตรอ้างอิงที่ทางรัฐเป็นผู้กำหนดนั่นหมายความว่าผู้ประกอบการสามารถตั้งราคาได้นะครับมาถึง สูงสุดเท่ากับที่ราคาที่อ้างอิงนั่นเองดังนั้นเองเนี่ยเมื่อเป็นเป็นราคาอ้างอิงเป็นราคาสมมุติขึ้นนะครับที่ไม่ได้เกิดขึ้นจริงดังนั้นแต่ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นที่ประชาชนจ่ายนั้นต้องจ่ายจริง